สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักแพทย์และอนามัย หรือที่เรียกย่อว่า สพอ เป็นสถานพยาบาลที่ได้รับมาตรฐานสำหรับพนักงาน ครอบครัว และบุคคลภายนอก เปิดบริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ยกเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ ในลำดับต่อไปเราขอแนะนำหน่วยงานต่างๆ ในสำนักแพทย์และอนามัย แผนกบริหารงานทั่วไป ให้บริการการจัดทำบัตรครอบครัวพนักงานการท่าเรือ พนักงานบำนาญ และทำเบิกค่ารักษาพยาบาล รวมทั้งทำใบส่งตัวพนักงานบำนาญ หมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อ 89309 ถึง 13 ค่ะ กลุ่มงานแพทย์และพยาบาล ให้บริการเวชระเบียน ตรวจพยาธิวิทยา ปฐมพยาบาล รวมทั้งตรวจโรคทั่วไป และตรวจโรคเฉพาะทางแก่ผู้เข้ารับการรักษา หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ 89314 กลุ่มงานเภสัชกรรม ให้บริการจ่ายยาตามใบสั่งของแพทย์ จำหน่ายสมุนไพร และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ยา เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 89323 ถึง 4 ค่ะ กลุ่มงานกายภาพบำบัด ให้บริการรักษาทางด้านกายภาพบำบัดแก่พนักงานการท่าเรือ พนักงานผู้เกษียณอายุงาน รวมถึงบุคคลภายนอกที่เข้ารับการกายภาพบำบัด การนวดแผนโบราณ และการให้บริการฟิตเนส หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ 89327 ถึง 8 กลุ่มงานทันตกรรม ให้บริการรักษางานด้านทันตกรรมต่างๆ เช่น อุดฟัน รักษาโรคเหงือกและฟันปริทันต์อักเสบ ศัลยกรรม จัดฟัน ฟอกสีฟัน และอื่นๆ หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ 89325 ถึง 6 กลุ่มงานสุขอนามัย ให้บริการดำเนินการตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจสุขภาพตามความเสี่ยงของงาน ดูแลด้านสุขอนามัยของการท่าเรือ และจัดให้มีการรับบริจาคเลือดเป็นประจำ รวมถึงการเฝ้าระวังโรคร่วมกับด่านควบคุมโรคติดต่อ กระทรวงสาธารณสุข หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ 89333 ถึง 6
กองสวัสดิการ เป็นหน่วยงานที่ดูแลมาตรฐานคุณภาพชีวิตของพนักงานการท่าเรือ เรามารู้จักกับแผนกต่างๆ ในกองสวัสดิการกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้ากองสวัสดิการแล้วนะคะ มาทำความรู้จักกับแผนกต่างๆ ในกองสวัสดิการกันค่ะ ค่ะ แผนกสงเคราะห์ค่ะ ให้บริการเกี่ยวกับการเงินช่วยเหลือต่างๆ เช่น ค่าคลอดบุตร ค่าเล่าเรียนบุตร รวมไปถึงค่าฌาปนกิจสงเคราะห์และการจัดงานพิธีการต่างๆนะคะ เบอร์โทรศัพท์ภายใน 3230 และ 3232 ค่ะ แผนกการเงินสโมสร จัดเก็บรายได้จากค่าเช่าสนามกีฬา สถานที่จัดเลี้ยง และค่าเช่าร้านค้าของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ดูแลทรัพย์สินสโมสร และดูแลร้านค้าของการท่าเรือแห่งประเทศไทยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 3470 และ 3231 ค่ะ
บริเวณที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คืออาคารที่พักอาศัยที่การท่าเรือจัดไว้เป็นสวัสดิการของพนักงาน ซึ่งมีห้องพักไว้บริการจำนวน 1,246 ห้อง ไว้คอยบริการแก่พนักงานของการท่าเรือแห่งประเทศไทย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 3030
แผนกกีฬาและสันทนาการ ให้บริการด้านจัดเลี้ยงภายใน บริการเช่าสถานที่ในการจัดงานและสนามกีฬาต่างๆ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 3089 และ 3187 ค่ะ ค่ะ และนี่คืออาคารสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะ ให้บริการสถานที่ในการจัดงานพิธีต่างๆ ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือแพทสเตเดียมนะคะ เป็นสนามหญ้าของสิงห์ท่าเรือค่ะ ค่ะ นี่คือสนามเทนนิสนะคะ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จนถึงเวลา 20 นาฬิกาค่ะ นี่คือสนามแบดมินตันของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะ เปิดให้บริการสำหรับพนักงานและสมาชิกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จนถึงเวลา 20 นาฬิกาค่ะ บริเวณชั้น 2 ของอาคารกีฬาอเนกประสงค์นะคะ จะมีโต๊ะเทเบิลเทนนิสไว้สำหรับบริการพนักงานทุกคนค่ะ